Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 Time
น้องแม็กนี่ไว้ใจได้นะครับ อยากจะใช้ซักผ้าถูบ้านทำงานอะไรใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าปกติท่านดูแล
I will be brave. I will not let anything take away.
แล้วก็ เห็นคุณพ่อฝ่ายเจ้าบ่าวแอบกระซิบบอกว่าอยากมีหลานสัก3 คนนะคะ ก็หวังว่าน้องทั้งสองคงเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ <laughs> ว่าอยากมีหลานทั้ง3คนนะคะ ก็ หลังจากนี้ก็รีบดำเนินการไวๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
I have died every day waiting for you.
แน่ๆ นะครับคำขวัญง่ายๆของผมก็คือ Happy Wife Happy Life ถ้าทำให้ภรรยามีความสุขครับ ชีวิตเราจะมีความสุขอย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทั้งคู่เอาไว้
And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me.
ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณในไมตรี ขอบคุณใน ความรักให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณลูกๆนะครับ ลูกๆน้องเมย์น้องมิ้นด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
Come with me.
ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบ
ขอกำลังใจให้เจ้าบ่าวหน่อยครับ
ก็รู้สึกว่าโชคดีครับ ที่ มีผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ชีวิตนะครับ ก็ไม่เคยคิดผิดเลยครับที่เลือกคนนี้ครับ
ขอบคุณ แม็กอะค่ะที่แบบ คอยดูแลไม่ใช่แค่กับ แพรก็ดูแลครอบครัวด้วยแล้วก็ให้เกียรติครอบครัวเราด้วยอะค่ะ แล้วก็ คิดว่า ก็หวังว่าเขาจะเป็นแบบนี้ <laughs> ตลอดไป ค่ะ
ครับ
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.